และอีกหนึ่งโครงการนะครับความคืบหน้าล่าสุดของอาณาจักรป่ากลางเมืองนะครับกับโครงการ The Forestias โดย MQDC นะครับหรือว่าบริษัท Magnolia Quality Development Corporation ซึ่งเป็นผู้พัฒนานะครับอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทย ล่าสุดโครงการนี้เนี่ยก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมโอนแล้วก็ให้ลูกบ้านเข้าไปอยู่อาศัยได้ในปี 2567 นี้ครับ สำหรับโครงการ The Forestias นะครับเป็นโครงการอาณาจักรป่ากลางเมืองที่ต้องการให้ผู้อยู่อาศัยมีชีวิตที่ใกล้ชิดธรรมชาติ ด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อความยั่งยืนมาใช้ในการพัฒนา โดยโครงการนะครับมีผืนป่าขนาด 30 ไร่ พร้อมระบบนิเวศในโครงการที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว พร้อมรองรับการอยู่อาศัยครับ คุณกิติพันธ์ อุยามพันธ์นะครับประธานผู้อำนวยการโครงการ The Forestias โดยบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัด กล่าวว่าขณะนี้การก่อสร้างโครงการที่อยู่อาศัย ภายใต้โครงการ The Forestias หลายโครงการก็ถือว่าคืบหน้าไปมาก ซึ่งโครงการที่เริ่มนะครับพร้อมโอนให้ลูกบ้านเข้าอยู่อาศัยเนี่ยก็เริ่มต้นในปีนี้ มีตั้งแต่โครงการคอนโดมิเนียมภายใต้แบรนด์ Wisdom 3 โครงการก็คือ Wisdom The Forestias Mytopia Wisdom The Forestias Destinia และ Wisdom The Forestias Petopia นะครับซึ่งแต่ละโครงการออกแบบภายใต้คอนเซ็ปต์ที่แตกต่างกัน เพื่อรองรับความต้องการที่หลากหลายครับ คุณกิติพันธ์กล่าวอีกนะครับว่าโครงการที่ร่วมมือกับเบเครสครับซึ่งเป็นสถาบันดูแลสุขภาพของคนวัย 50 ซึ่งเป็นสถาบันดูแลสุขภาพชั้นนำของโลกจากแคนาดานะครับก็คือดูแลตั้งแต่วัย 50 ปีขึ้นไป มาร่วมออกแบบด้วย พร้อมกับระบบต่างๆ ให้กับ The Aspen Tree Forestias ครับซึ่งขณะนี้การก่อสร้างก็ถือว่าคืบหน้าไปถึงกว่า70%คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมโอนได้ในเดือนเมษายนของปีนี้นะครับ ขณะที่โครงการแบรนด์ระดับโลกอย่าง Six Sense นะครับโครงการที่อยู่อาศัยหรูหราสไตล์รีสอร์ทแห่งแรกของแบรนด์ Six Sense ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ได้รับการบริหารโดย Six Sense ก็ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ คาดว่าจะทยอยโอนได้ตั้งแต่ไตรมาสสุดท้ายของปีหน้า นอกเหนือจากโครงการข้างต้นแล้วนะครับ The Forestias ยังได้เริ่มพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เมื่อกลางปีที่ผ่านมา อย่าง The Forestias Signature Series ครับซึ่งเป็นโครงการที่พร้อมจะทยอยโอนให้กับลูกบ้านได้ในปี 2568 และยังมี Habitat นะครับ at the Forestias ที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าโครงการ The Forestias บนพื้นที่กว่า 200,000 ตารางเมตร รองรับไลฟ์สไตล์ของคนทุกวัยครบจบในที่เดียว เป็นจุดหมายใหม่ของความสุขเหนือจินตนาการที่ไร้รอยต่อในโลกจริงและก็โลกดิจิทัลที่มีเป้าหมายที่จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับแห่งการเฉลิมฉลองความสุขในทุกเทศกาลทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกด้วยครับ
ออมทรัพย์ดิจิทัลโปรฟิตดอกสูงสุด 1.75%เปิดเลยที่แอป LHBU จาก LH Bank
พูดถึงเรื่องทองแล้วเนี่ยตอนนี้หลากหลายสำนักก็มองนะครับว่าในปีนี้เองทองคำมีโอกาสที่จะทำนิวไฮใหม่ขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าปัจจัยบวกมากกว่าปัจจัยลบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทิศทางดอกเบี้ยขาลงนะครับรวมถึงปัจจัยความไม่แน่นอนเชิงภูมิรัฐศาสตร์ก็เป็นปัจจัยที่หนุนนำนะครับทำให้ตอนนี้ทางฝ่าย LG ลุ้นว่าแนวโน้มทองคำจะเป็นขาขึ้นและทำนิวไฮต่อเนื่องครับ คุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion International จำกัดหรือว่า YLG นะครับท่านบอกภาพรวมทองคำปี 67 นี้ยังคงเป็นขาขึ้นและมีโอกาสทำนิวไฮต่อไป เนื่องจากปีนี้นะครับมีปัจจัยบวกต่อตลาดทองคำมากกว่าปัจจัยลบโดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ยสหรัฐที่เข้าสู่วงจรขาลงอีกทั้งยังมีความกังวลนะครับการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วโลกและความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์ครับ สอดคล้องกับ JP Morgan นะครับที่คาดว่าราคาทองคำในตลาดโลกจะพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งในปี 2567 โดยจะพุ่งทำตัวเลขสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งที่ 2,300 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทางนี้ระหว่างทางนะครับอาจจะมีแรงเทขายทำกำไรสลับออกมานักลงทุนจึงต้องซื้อขายอย่างระมัดระวังครับ สำหรับผู้ที่ต้องการเข้ามาลงทุนทองคำปีนี้แต่กังวลว่าราคาทองคำยังทรงตัวในระดับที่สูงมองว่าสามารถเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นได้แนะแนวรับสำคัญนะครับที่ทดสอบ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์และก็แนวรับถัดไป 1,982 ดอลลาร์ต่อออนซ์เพื่อสะสมทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับที่ 2,071 ถึง 2,089 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ขณะที่ราคาทองแท่งในประเทศนะครับร้อยละ 96.5 แนวรับอยู่ที่ 32,800 ถึง 33,100 บาทต่อบาททองคำและก็พิจารณาโซนแนวต้านนะครับที่ 34,300 ถึง 34,600 บาทต่อบาททองคำอันนี้อิงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ 34 บาท 95 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้เองนะครับปี 67 เป็นปีที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่สำหรับตลาดทองคำนะครับเพราะว่านักลงทุนรุ่นใหม่เข้าสู่ทองคำมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาล่าสุดนี้สัดส่วนนักลงทุนทองคำออนไลน์นะครับพบว่ามีกลุ่มที่อายุต่ำกว่า 40 ปีมากขึ้นเกือบครึ่งนะครับอย่างไรก็ดีแม้ว่านักลงทุนรุ่นใหม่สนใจลงทุนทองคำแบบซื้อขายแล้วก็เล่นรอบกันแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่ต้องการซื้อทองคำแบบกายภาพนะครับเพื่อนำไปถือครองไว้หรือว่ามอบเป็นของขวัญในโอกาสพิเศษเช่นปีใหม่หรือว่าตรุษจีนเป็นต้นครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์และติดตามรายการของเราทุกช่องทางออนไลน์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆไปจนถึงรายการสดคุณภาพจาก TNN ช่อง 16 ครับ